มาแค่สามเดือนนะคะ เพราะว่ามาด้วยวีซ่าเยี่ยมเยือนนะคะ เมื่อครบสามเดือนก็บินกลับไทยค่ะ กลับไทยวันสิ้นปีพอดีค่ะ เขาดาวบนเครื่องบินนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ แฟนก็ขับรถมาส่งที่สนามบินนะคะ เราก็ขามาก็บินคนเดียว ขากลับก็บินคนเดียวเหมือนเหมือนเดิมค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศสนามบินเฮลซิงกิวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันสิ้นปีนั่นเองค่ะ เราเลือกบินวันนี้เราลืมไงว่าวันนี้มันเป็นวันสิ้นปี วันเขาดาว เราลืมเราคือเราไม่ได้เป็นคนสนใจเรื่องวันวันโน่นวันนี้เราไม่ใช่เป็นคนที่เฉลิมฉลองวันสำคัญต่างๆนะ เราก็เลยแบบเลือกที่จะบินวันนี้เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย เออ ก็เข้ามาเช็คอินเข้ามาโหลดกระเป๋าตามปกตินะคะ ของการใช้สนามบินระหว่างประเทศนะคะ ถ้าเราจะบินไปต่างประเทศเราก็ต้องถือกระเป๋ามานะคะ มาโหลดกระเป๋ามาเช็คอินมานู่นมานี่มานั่นมาตรวจเอกสารนู่นนี่นั่นนะคะ นี่ก็คือภายในสนามบินเฮลซิงกินะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ท่านผู้ชมบรรยากาศภายในสนามบินก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คล้ายๆกันทุกที่แหละค่ะ
Could you take off your mask? Thank you.
Hello.
Hello.
May I help you without the mask?
Of course.
That. Yeah. Thank you.
Yep.
Thank you very much.
ก็เมื่อเราตรวจเอกสารเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จากเจ้าหน้าที่ตำรวจตมนะคะ เราก็เดินออกมารอที่ข้างนอกนะคะ รอบินนะคะ รอบินนะคะ รอขึ้นเครื่องบินกลับประเทศไทยนะคะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศภายใน สนามบินเฮลซิงกินะคะ ของประเทศฟินแลนด์นะก็โล่งเหมือนเดิมค่ะ ก็โล่งเหมือนเดิมนะคะบรรยากาศคนก็ยังจะไม่ค่อยจะเดินทางเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงโควิดนะ เศรษฐกิจก็ย่ำแย่นะ แต่ก็ไม่โล่งเท่ากับวันที่มานะ วันที่บินมานี่โล่งมาก แต่วันนี้ขากลับนะคะ ขากลับไทยนะ ก็ไม่ถือว่าโล่งนะ โอ้ เพราะว่าเปิดประเทศแล้วเนาะ แต่ว่าก่อนบินกลับไทยนะคะ ก็ต้องตรวจโควิดด้วยนะคะ ต้องใส่หน้ากากเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็รอบนี้นะคะ บินกลับไทยนะคะ ก็ต้องจองโรงแรมนะคะ สิบวันนะคะ เพื่อที่จะไปกักตัวโควิดนะคะ กักตัวเพื่อปลอดเชื้อโควิด สิบวันนะคะ จองโรงแรมไป สิบวันนะ ก็คือเมื่อถึงประเทศไทยแล้วนะคะ ก็กลับบ้านไม่ได้นะ ต้องไปกักตัว สิบวันนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะ หรือฉีดไม่ครบ สองเข็มนะ รัฐบาลไทยนะคะ ก็จะประกาศว่าใครที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ต้องไปกักตัวนะคะ นี่ก็บรรยากาศบนเครื่องบินนะคะ ที่จะบินกลับไทยวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็บรรยากาศนี่ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะ ก็มีคน คนเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะนะ คนไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่าก็มีเยอะกว่าตอนมานะ ขากลับมีเยอะกว่าตอนมา ถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วค่ะ เราก็มาถึงวันปีใหม่พอดี วันที่หนึ่งธัน เอ่อ หนึ่งมกราคมนะคะ มาถึงวันปีใหม่พอดี เพราะว่าเราบินตอน อ่า สามสิบเอ็ด ธันวานะ บินตอน ตอนกลางคืนเนาะ พอมาถึงประเทศไทยก็วันที่หนึ่งมกราพอดีนะคะ วันปีใหม่พอดี ก็เดินนะคะ เดินออกไปนะ ออกไปที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะ ทุกคนก็ต้องใส่หน้ากากนะคะ เจ้าหน้าที่แจกเอกสารนะคะ แนะนำว่าเราจะต้องไปไหนไปทำอะไรนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน สำหรับคนที่ต้องกักตัวนะคะ ก็เมื่อถึงสนามบินสุวรรณภูมินะคะ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ใส่ชุดสีฟ้าๆนะคะ แล้วก็ใส่หน้ากากนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำว่า เออ ถ้าเป็นต่างชาติไปตรงไหน ถ้าเป็นคนไทยไปตรงไหน ถ้าเป็นคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนไปตรงไหน ไปนั่งรอตรงไหนนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำเป็นขั้นตอนนะคะ แล้วเขาก็จะเดินมาถามเราว่าเนี่ยฉีดวัคซีนหรือยัง จองโรงแรมหรือยัง ทำนู่นทำนี่หรือยัง ตาม ตามกฎเกณฑ์ของ การเข้าไทยช่วงโควิดนะคะ เมื่อเจ้าหน้าที่มาตรวจเอกสารเราเรียบร้อยนะคะ เอกสารพร้อมทุกอย่างนะคะ เราก็นั่งรอค่ะ นั่งรอนะคะ นั่งรอเพื่อที่จะตรวจ ว่าเราจะไปตรงไหนตรงไหนนะคะ เมื่อเราตรวจเอกสารเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เดินออกมาข้างนอกค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ยืนรอเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็เดินเข้าไป นะคะ ตรงนี้เป็นขั้นตอนการ เข้าไทยนะ เข้าไทยก็ต้องตรวจเอกสาร นะคะ พิมพ์ลายนิ้วมืออะไรแบบนี้ค่ะ เป็นตม.ของประเทศไทยนะคะ ต้องถอดหน้ากากแล้วก็โชว์ ตั๋วเครื่องบินนะคะ ว่าเราบินมาจากที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก็จะมีเจลล้างมือให้ใช้ด้วย แต่แต่ <laughs> เรา เราจะกดเจลล้างมือแต่มันกดไม่ออก <laughs> กดเก้อเลยกดได้แต่ลมนะคะท่านผู้ชม ก็ถึงขั้นตอนพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะ ท่านเจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกเรา ทำตามขั้นตอนนะคะ ก็ตรวจเอกสารเอกสารเสร็จเรียบร้อยนะคะ กระเป๋าเป้ก็พังอีกนะคะ ซิปแตก <laughs> ซิปแตกก็มาถึง ด่านศุลกากรนะ เราไม่ได้ซื้ออะไรมา เราไม่ได้มีของอะไร ที่จะต้องสำแดง เราก็เดินไปเรื่อยๆ ชิวๆถึงบ้านเราแล้วนะคะ อ่า กดเจลล้างมือไม่ได้ก็มากดตรงนี้โอเค ตรงนี้ได้อยู่ กดได้อยู่ ก็กดเจลล้างมือตลอดนะคะ เพื่อป้อง เพื่ออนามัยนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อเนาะ แต่ส่วนใหญ่คนที่เข้าไทยช่วงนี้นะ ช่วงที่มีโควิดนะ ส่วนใหญ่จะต้องตรวจโควิดนะ ตรวจว่าปลอดเชื้อแล้วนะคะ ถึงจะเข้าได้เนาะ ก็เราก็จองโรงแรมไว้นะคะ สิบคืนนะ สิบคืน เพราะว่าคนไหนที่ไม่ฉีดวัคซีนก็จะต้อง ไปกักตัวสิบคืนนะ เราก็จ่ายเงินเองนะคะ ทั้งหมดทั้งสิ้นก็ ประมาณ เกือบ สองหมื่น เนาะ เกือบ สองหมื่น บาท ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากโรงแรมนะคะ ขับรถมารับเรานะคะ โรงแรมที่เราจองไว้นะ บริการดีมากค่ะ ขับรถมารับส่ง เออ มารับที่สนามบินนะคะ เจ้าหน้าที่โรงแรมนะคะ ก็จะขับรถมารับเราที่สนามบิน วันนั้นวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันปีใหม่พอดีนะคะ เราจองไว้สิบคืนนะคะ รวมค่าอยู่ค่ากินและค่าตรวจโควิดด้วยนะคะ รวมทุกอย่าง รวมทั้งรถมารับที่สนามบินนะคะ ทุกคนที่เคยบินช่วงโควิดก็จะเข้าใจดีนะ ว่า เรามาถึงไทยแล้วเรากลับบ้านไม่ได้นะคะ ถ้าเราไม่ได้ฉีดวัคซีนนะ เราต้องไปกักตัว สิบ วันนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็มารับเรานะคะ ไปส่งที่โรงแรมนะ แล้วก็ต้องถ่ายรูปเป็นหลักฐานด้วยนะ <laughs> เราก็ยืนรอชิวๆยืนรอรถมารับนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะ อยู่ฟินแลนด์มันอากาศหนาวเนาะ อยู่บนเครื่องมันอากาศเย็น พอมาถึงไทยก็อากาศร้อนมากนะคะ ร้อนสุดๆ ร้อนที่สุดนะคะ นั่นแหละ เจ้าหน้าที่ก็ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานว่าเนี่ย เออ มารับแล้วนะ คนที่ชื่อนั้นชื่อนี้ เออ ลูกค้าท่านนั้นท่านนี้ พอดีตอนนั้นน่ะ มีเรามาคนเดียวด้วย เออ มีเรามาคนเดียวมารับเราคนเดียว คนอื่นเขาน่าจะมาเที่ยวเย็นๆนะ เรามาถึงเที่ยวเช้าไง มีเราคนเดียว ก็รถมาแล้วนะคะ ก็เป็นรถตู้ของโรงแรมนะ บริการดีมาก บริการดีทุกระดับประทับใจนะคะ ก็อยู่ในขั้นตอนของรับเราไปกักตัวที่โรงแรมที่เราจองไว้จ่ายเงินเองนะคะ จ่ายเงินเองนะ ไม่ได้กักตัวฟรีนะ จ่ายเงินนะคะ ทั้งหมดทั้งสิ้นเกือบ สองหมื่น บาทนะคะ ทั้งรถมีเราคนเดียวที่มาถึงตอนเช้าเนาะ มาถึงแล้วค่ะ โรงแรมกักตัวนะคะ ก็จะมีมุมเจลล้างมือนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ยืนสแตนบายรอตรวจอุณหภูมิเราอยู่นะคะ แล้วก็ก็จะบอกให้เราไปเช็คอินที่โรงแรมนะคะ ตรวจสอบเอกสารนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่รอรอหิ้วกระเป๋าขึ้นไปส่งบนห้องนะ เจ้าหน้าที่ก็ถามว่าขอพาสปอร์ตหน่อยค่ะ แล้วก็ขอดูใบจองโรงแรมหน่อยนะคะ จองกี่วันกี่วันนู่นนี่นั่นชื่ออะไรคะ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ ตรวจสอบเอกสารนะคะ มีใบไอ้นู่นไอ้นี่มาหรือเปล่า มี Thailand Pass มาหรือเปล่า นู่นนี่นั่นนะคะ ก็ตรวจสอบเอกสารเป็นเรื่องปกตินะ เอกสารก็จะเยอะนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นช่วงโควิดนะคะ เมื่อตรวจสอบเอกสารเสร็จแล้วก็จะให้เราเซ็นชื่อนะ เซ็นชื่อว่าเราเนี่ยเช็คอินแล้วนะคะ เซ็นชื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะให้กุญแจแนะนำนู่นแนะนำนี่นะคะ เสร็จแล้วก็เราก็เอากุญแจให้พนักงานนะ ก็จะช่วยเราถือกระเป๋าขึ้นไปบนห้องนะคะ ก็ต้องพักอยู่ที่นี่สิบคืนนะคะ สิบคืนเนาะ ค่าห้อง ค่าที่พัก ค่าอาหารสามมื้อนะคะ น้ำดื่ม และค่าตรวจโควิด รวมทั้งหมดทั้งสิ้นก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทถ้วนนะคะ รวม รถไปรับที่สนามบินด้วยนะคะ ก็เจ้าหน้าที่ก็ พาเราไป เช็คไปไปห้องนะ ช่วยช่วยเรายกกระเป๋าไปห้องนะ บริการดีนะคะ โรงแรมนี้นะคะ ก็เข้ามาเปิดไฟเข้ามา เปิดไฟเปิดนู่นเปิดนี่ให้เนาะก็จะมีน้ำนะคะ อันนี้คือห้องกักตัวนะคะสิบคืนนะ ก็จะมีโต๊ะมีทีวีมี หน้ากากอนามัย มีราวตากผ้านะคะ มีเตียงสองเตียงนะคะ สำหรับเราเราไม่ซีเรียสนะเรื่องเตียงเดี่ยวเตียงคู่อะไรอะ ว่ายังไงเราก็นอนคนเดียวอยู่ดีนะคะเจ้าหน้าที่ก็มาเปิดไฟให้เปิดนั่นเปิดนี่ให้ ก็นี่นะคะเราก็เดินมา เปิดฟงเปิดไฟ ก็มาตรวจดูห้องนงห้องน้ำนะคะก็สะอาดงาม สะอาดสะอาดสะเอี่ยมนะคะมีน้ำไว้ให้เราด้วยหลายแพ็คมากเพราะว่าเราพักสิบคืนเนาะ ก็จะมีแปรงสีฟันยาสีฟันยาสระผม มีอาหารเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะสะอาดสะอ้านมีไม้กวาดด้วยนะคะนี่คือค่าเข้าพักนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับคนไทยนะรวมอาหารสามมื้อแล้วก็การตรวจโควิดสองครั้งด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ เอาไว้นะคะนำเรื่องเล่าตอนต่อไปมาเล่าให้ฟังนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย